สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมในขณะนี้นะครับผม วันนี้ผมมี L สี่เจ็ดศูนย์แปด เข้าใหม่มานำเสนอหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆครับ สีเดิมทั้งคันเลย รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะครับคันนี้ คลัตช์ไม่เคยตัดท่อน เป็นรถใช้งานน้อยครับ ใบดันหน้ายังสวยอยู่เลยครับ เครื่องเดินนิ่มๆครับ รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ท่อนคลัตช์ไม่เคยแยกท่อนนะครับ เครื่องไม่เคยแกะ สีสันเดิมๆเลยครับ หลังคาเดิม ยางเดิมติดรถครับผม สวยนะครับ ใครหารถสภาพเดิมๆนะครับ ผานหลังเป็นผานหกครับ เป็นตัว สองสี่หก เอฟ ตรงรุ่นครับผม ท้ายสวยไม่มีแตกร้าวครับ เพลาหน้าทำงานได้ปกติ ท่านใดหาใช้อยู่นะครับ คันนี้ L สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที คันนี้ผมเสนอราคาขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับ สามแสนสองหมื่น บาท ท่านใดสนใจก็เบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าสาม เจ็ดสองเจ็ด แปดหกแปดหก ครับผม เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ดูรถได้ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ สามแสนสองหมื่น บาทครับผม สวยๆครับ รถสภาพดี ฝากไว้ด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ